สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้เราพาชมวัดราชบูรณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ วัดนี้เราเคยทำคลิปไปแล้วนะคะเมื่อหลายเดือนก่อน คอนเทนต์ในคลิปก่อนเราจะพูดถึงกรุสมบัติในปรางประธานและพาชมวิหารหลวงซึ่งอยู่ด้านหน้าของปรางประธานไปแล้วค่ะ แต่ส่วนอื่นๆของวัดยังไม่ได้เยี่ยมชมคลิปนี้เราจึงพาชมในส่วนที่เหลือของวัดค่ะ สิ่งปลูกสร้างที่เห็นอยู่นี้เป็นวิหารรายค่ะ เหลือให้เห็นส่วนฐานผนังบางส่วนและด้านในสุดของวิหารเป็นฐานชุกชีค่ะที่มีพระพุทธรูปในสภาพชำรุดตั้งไว้ที่ฐานชุกชีจากที่เราไปสืบค้นข้อมูลเขาบอกเอาไว้ว่าสิ่งปลูกสร้างที่มีอยู่มากที่สุดในวัดนี้ก็คือเจดีย์รายค่ะ ซึ่งเจดีย์รายในวัดนี้จะมีอยู่หลายรูปแบบ ดังเช่นที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ แล้วก็มีวิหารราย เหมือนตะกี้ที่เราชมไป และข้างหน้านี้ก็เป็นวิหารรายอีกหลังหนึ่งค่ะ วิหารรายหลังนี้มีร่องรอยของเสาภายในอาคารด้วยค่ะ ติดกับผนังด้านข้างด้านหนึ่งของวิหารมีแท่นอาสนะสงฆ์ด้วยค่ะ ส่วนด้านในสุดก็มีฐานชุกชีที่แท่นอาสนะสงฆ์และฐานชุกชีมีชิ้นส่วนของพระพุทธรูปที่ปลักหักพังวางไว้หลายชิ้นค่ะ ด้านหลังวิหารมีเจดีย์รายอยู่อีกองค์ค่ะเราเดินมาถ่ายเจดีย์รายองค์นี้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นใกล้ๆค่ะ สิ่งปลูกสร้างหลักภายในวัดแห่งนี้มีวิหารหลวง พระปรางประธานและอุโบสถวางตัวในแนวทิศตะวันออกตะวันตกค่ะ โดยมีวิหารหลวงอยู่ทางด้านทิศตะวันออก พระปรางประธานอยู่ตรงกลางและอุโบสถอยู่ทางด้านทิศตะวันตกค่ะ ขณะนี้เราเดินสำรวจอยู่ทางด้านทิศตะวันตก เจดีย์รายบางส่วนในวัดนี้ได้หักพังไปเช่นองค์นี้ก็จะเหลือล่องรอยให้เราได้เห็นเพียงฐานค่ะ บริเวณนี้ทั้งแถบมีเจดีย์รายอยู่เกือบสิบองค์ ส่วนใหญ่อยู่ในสภาพไม่สมบูรณ์ จึงไม่สามารถบอก รูปทรงได้ค่ะ วัดราชบูรณะสร้างขึ้นในปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สอง หรือเจ้าสามพระยา สร้างขึ้นในบริเวณที่ถวายพระเพลิงศพเจ้าอ้ายพญาและเจ้ายี่พญา เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พระเชษฐาทั้งสองพระองค์ที่สิ้นพระชนม์จากการรบแย่งชิงราชสมบัติกัน เมื่อครั้งที่สมเด็จพระอินทราชาหรือเจ้านครอินทร์ได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่หกแห่งกรุงศรีอยุธยาแล้วนั้น ทรงมีนโยบายในการเปิดการค้าขายกับจีน ภายใต้การอุดหนุนของจักรพรรดิแห่งราชวงศ์หมิง ทำให้กรุงศรีอยุธยาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในฐานะเมืองท่าในการค้าขายเป็นตลาดกลางในการค้าขายกับจีนค่ะ มีเจดีย์รายที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์อยู่ตรงนี้องค์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ มีการเจาะช่องคูหาเข้าไปในองค์เจดีย์ด้วยค่ะ เป็นเจดีย์ทรงปรางมีสภาพสมบูรณ์และสวยงามเหมือนกันนะคะเนี่ยท่านผู้ชม เมื่อเจ้านครอินทร์เสด็จสวรรคตก็เกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันระหว่างเจ้าอ้ายพญากับเจ้ายี่พญาพระราชโอรสองค์แรกและองค์ที่สองของพระองค์ ผลจากการสู้รบทำให้ทั้งสองพระองค์สิ้นชีพลง พระราชโอรส องค์ที่สามหรือเจ้าสามพญาได้ขึ้นครองราชสมบัติเป็นสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองค่ะ ลวดลายประดับส่วนบนขององค์ปรางยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่ค่ะ เจดีย์รายที่อยู่ถัดไปจากปรางองค์นี้ก็เหลือให้เห็นเพียงฐานเท่านั้นค่ะ สิ่งปลูกสร้างที่อยู่ถัดจากเจดีย์รายองค์นี้ไป ก็เป็นวิหารรายอีกหลังหนึ่งค่ะ นี่ก็เป็นวิหารรายอีกเช่นกัน เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า วิหารหลังนี้มีมุกด้านหน้าด้วยค่ะ อาคารวิหารเหลือให้เห็นเพียงแนวผนังด้านข้าง พื้นอาคารมีหญ้าขึ้นเต็มไปหมด ด้านหลังมีฐานชุกชีที่วางพระพุทธรูปปลักหักพังเอาไว้ หลังวิหารหลังนี้มีเจดีย์รายอยู่หนึ่งองค์ค่ะ ซึ่งมีสภาพหักพังจึงดูไม่ออกว่าเป็นเจดีย์รูปแบบใดค่ะอาคารที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คืออุโบสถค่ะ ซึ่งสร้างอยู่ในแนวเดียวกับปรางค์ประธานและวิหารหลวงค่ะ ซึ่งเป็นอุโบสถที่ใหญ่โตประมาณนึงค่ะ ตอนนี้เราเดินมาจนถึงด้านหลังของวัดแล้วนะคะ ที่ด้านหลังมีประตูทางเข้าหนึ่งประตูดังที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ค่ะ ซึ่งประตูทางเข้าอยู่ตรงกับอุโบสถพอดีเลยค่ะ อุโบสถมีฐานสูงมากเลยค่ะท่านผู้ชม และมีบันไดทางขึ้นอยู่สองบันไดค่ะ นี่เป็นประตูทางเข้าวัดนะคะจากป้ายที่หน้าอุโบสถเขียนบอกเอาไว้ว่า พระอุโบสถตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของปรางค์ประธาน เป็นอาคารก่ออิฐถือปูนค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันตก มีมุกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนที่เรากำลังถ่ายให้ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือมุกทางด้านหน้าค่ะแค่มุกก็ใหญ่โตมโหฬารแล้วนะคะท่านผู้ชม มีประตูเข้าไปภายในอุโบสถสามประตูค่ะ ร่องรอยหลักฐานที่เหลือให้เห็นอยู่ในปัจจุบันก็คือส่วนฐานของอาคารอุโบสถ ช่องประตูทางเข้าออก ฐานเสาภายในอาคาร และแท่นฐานใบเสมาหินชนวนขนาดใหญ่ที่มีอยู่ทั้งหมด แปด ทิศโดยรอบอาคารค่ะ ความใหญ่โตของอุโบสถ ท่านผู้ชมดูที่ขนาดของเสานะคะ ที่เหลือให้เห็นอยู่หนึ่งต้น ที่อุโบสถมีขนาดใหญ่ อาจเป็นเพราะว่าวัดนี้เคยเป็นวัดหลวงในสมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ฐานชุกชีตั้งอยู่ทางทิศตะวันออก หรืออยู่ใกล้ๆกับผนังด้านหลังของอุโบสถค่ะ จะเห็นร่องรอยพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สภาพไม่สมบูรณ์ตั้งอยู่บนฐานชุกชีค่ะ ที่ผนังด้านข้างทั้งสองด้าน ใกล้ๆกับผนังด้านหลัง ทำประตูทางเข้าออกไว้ข้างละหนึ่งช่องค่ะ คราวนี้เราจะไปดูแท่นฐานใบเสมาหินชนวนขนาดใหญ่ เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ที่เขาบอกเอาไว้ว่ามีอยู่ทั้งหมดแปดทิศโดยรอบอาคารค่ะ ข้างๆอุโบสถมีเจดีย์รายอยู่องค์หนึ่ง ที่ป้ายเขียนบอกเอาไว้ว่า เจดีย์รายหมายเลขสี่ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอุโบสถ เป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูน สภาพชำรุดไม่สามารถบอกรูปทรงได้ หลักฐานเหลือเพียงส่วนองค์เจดีย์ทรงกลม ตั้งอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถัดขึ้นไปเป็นชั้นบัวปูนปั้น องค์เจดีย์พบร่องรอยการประดับด้วยประติมากรรมรูปช้างค่ะ ข้อมูลบอกเอาไว้เช่นนี้ค่ะท่านผู้ชม พวกเราเดินอ้อมมาทางทิศเหนือของวัด ซึ่งด้านนี้มีเจดีย์รายอยู่ไม่หนาแน่นเหมือนทางด้านทิศใต้ค่ะ แต่องค์เจดีย์มีสภาพสมบูรณ์เช่นเจดีย์องค์นี้ เป็นเจดีย์ฐานแปดเหลี่ยม ถัดจากฐานขึ้นไปเป็นองค์ระฆัง บัลลังก์ เสาหาน และป้องไฉนตามลำดับค่ะ เจดีย์รายองค์ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็เป็นเจดีย์ทรงระฆังเช่นเดียวกันค่ะ แต่ตั้งอยู่บนฐานล่างเป็นฐานสี่เหลี่ยมนะคะ ส่วนฐานขององค์เจดีย์เป็นฐานกลมค่ะ ส่วนประกอบขององค์เจดีย์มีอยู่ครบค่ะ เหนือองค์ระฆังขึ้นไปเป็นบัลลังก์ เสาหานและป้องไฉนตามลำดับ เจดีย์องค์นี้เป็นเจดีย์ที่สร้างอยู่ด้านหลังของวิหารรายค่ะ มีวิหารรายอยู่สองหลังที่ตั้งอยู่ด้านทิศเหนือของวิหารหลวงค่ะ หนึ่งในสองก็คือวิหารรายที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ เราเดินมาจนถึงด้านหน้าวัดพอดีค่ะ วิหารรายหลังนี้เหลือให้เห็นเพียงรากฐานและฐานชุกชีที่วางพระพุทธรูปปรักหักพังเอาไว้ค่ะ ที่ท่านผู้ชมมองเห็นผนังอาคารอยู่ข้างหน้านั้นคือวิหารหลวงนะคะ ซึ่งอยู่ทางด้านหน้าวัดค่ะ หรืออยู่ทางด้านทิศตะวันออกของวัดค่ะ ส่วนที่เหลือให้เห็นเพียงรากฐานนี้ก็คือวิหารรายค่ะ ก็เหลือเพียงรากฐานและฐานชุกชีเช่นเดียวกันค่ะ ที่ฐานชุกชีก็มีพระพุทธรูปปลักหักพังวางไว้ ด้านหลังวิหารรายนี้ก็มีเจดีย์รายที่ปลักหักพังเหลือเพียงรากฐานให้เห็นอยู่ด้วยนะคะ ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ